สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ มิตซูบิชิ ซีเดีย นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับผม เจ้าของใช้รักษามากเลยครับ ภายในสะอาดนะครับ เป็นเครื่องพันหกนะครับผม คันนี้ เครื่องเดินเงียบนิ่งมากเลยครับผม วิ่งประมาณ สองแสนหนึ่ง กว่าเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผม มี Airbag เอ บี เอส เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ ไอ Limited นะครับผม พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม รถหลักหมื่นนะครับ คันนี้หายากมากครับ สภาพอย่างนี้ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ มีล้อแม็ก ยางใหม่นะครับ มีกล้องหลังเรียบร้อยนะครับผม คันนี้ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนเลยนะครับ คันนี้ ขับวิ่งทางไกลสบายมากเลยนะครับ เครื่องเงียบจริงๆเลยครับผม เครื่องดีช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม คันนี้ปี สองพันสอง นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ